ได้เวลาเก็บผักไปขายกันอีกแล้วค่ะ ต้นนี้จะมีทั้งแตงกวาหอมเตยแล้วก็มีทั้งบวบ ปีนี้บีไม่เข้าใจนะคะว่าบวบติดลูกแค่สองลูกที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปอะหลังจากนั้นก็ไม่มีลูกอีกเลย ไม่ว่าจะต้นไหนก็ไม่ติดลูกอีกเลย แต่ว่าแตงกวาหอมเตยติดลูกเยอะมาก เยอะจริงๆเลยนะคะ บีคิดว่าจะเอามาซ่าอยู่ ซ่าบะแตงใส่น้ำปูเนาะถ้าจะเหมาะใส่โดนเห แต่ปกติแล้วบีไม่ชอบกินนะคะซ่าบะแตงอะแตงกวาภาษาเหนือจะเรียกว่าบะแตง ถ้าแตงโมจะเรียกว่าบะเต้า ดูในคลิปนะคะทุกคนมันเยอะมากแตงกวา จริงๆวันนี้บีตั้งใจจะทำคลิปเก็บผักหลายๆอย่างที่บีเอามาขายวันนี้ แต่บีเดินลงมาถึงสวนผักแล้วนะคะ แล้วบีก็ลืมมือถือ แล้วด้วยความที่อากาศร้อนมากบีก็เลยไม่ได้เดินกลับขึ้นไปเอามือถือมันเหนื่อยด้วย นอกจากแตงกวาแล้วผักที่บีเก็บขายในวันนี้ก็จะมีแตงกวา ผักปลังกะเพรา โหระพา ใบตองบีก็เก็บขายนะคะวันนี้ แล้วก็จะมียอดบวบ ยอดอะไรนะ ยอดมะระ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วบีไม่ได้ขายนะคะ บีกำลังเอาไปแช่น้ำเพื่อจะขยายพันธุ์ให้มันโตเร็วขึ้น
ผักบุ้งแก้ว ก้านใหญ่มากทุกคน กินกับเย็นตาโฟอื้อหือ
ส่วนยอดมันนะเมื่อวานบีเอาไปใส่ต้มยำกินแล้วค่ะ อร่อยมาก จากคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์มาว่าเอาอะไรมาเหน็บแอลอีกแล้วคะคุณบี <laughs> บีอยากจะบอกกับทุกคนว่าไอ้ที่มันเหน็บแอลบีอยู่นะมันคือที่ใส่ยากันยุงค่ะ เวลาไปไหนก็พกไปด้วย ตอนนี้ก็จะมีที่ใส่ยากันยุง แล้วก็จะมีอะไรนะ เก้าอี้นะคะ ที่จะติดตัวไปทุกสถานการณ์ <laughs> ปีนี้บีปลูกพริกแบบดกมากทุกคนพริกที่ซื้อมาจากคุณพี่เตือนนะคะ ปีนี้ดกจริงๆค่ะพริกดกมากดกแบบตกใจเลย ปีที่แล้วคือเก็บครั้งเดียวแล้วก็ต้นเขาตายนะคะบีก็เลยย้ายขึ้นมาปลูกข้างบน บีมีทั้งพริกหนุ่มขาวพริกหนุ่มเขียวก็มี แล้วก็มีพริกชี้ฟ้ามีพริกขี้หนูพริกขี้หนูกำลังออกนะคะ ออกปุ่นออกเพนะโอ้ยกูได้ออก วันนี้บีก็เก็บพริกไปด้วย แล้วก็ทำการตกแต่งต้นไปด้วยนะคะ ก็คือรูดใบมันออก ทุกคนเห็นรถที่ขับขึ้นไปทางบ้านบีไหม รถคันเนี้ยมาจากคิตะคิวชูก็คือนู่นมาจากอะไรนะฟุกุโอกะ มาจากภาคเหนือของฟุกุโอกะเลยนะคะ ทีแรกบีก็งงอยู่ว่าทำไมเขาขับรถขึ้นไปข้างบน เพราะว่าข้างบนตรงนั้นอะเป็นที่จอดรถบี แล้วก็บีก็เอารถลงมาจอดข้างล่าง เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ จะมีรถมาส่งอาหารแม่ย่าขึ้นไปข้างบนบีก็เลยต้องย้ายลงมา ผลสุดท้ายแล้วรถคันนั้นก็ต้องย้ายลงมาค่ะ เพราะว่าแม่ย่าสั่งให้ย้าย <laughs> บีก็แอบตกใจอยู่นะคะ เพราะว่าถามแม่ว่าเขามาทำอะไร เขามาสำรวจป่า เขาบอกว่าจะมาสำรวจป่า จอดรถตรงนี้ได้ไหม แม่ย่าก็บอกว่าลงไปจอดข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีรถมาส่งอาหาร บีก็ไม่รู้เขามาสำรวจป่าอะไรยังไง เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาสองคน อาจจะมาล้างวัดหรือเปล่าหรืออะไร บีก็ไม่รู้ เขาก็มาดูไม่นานนะคะ สักพักหนึ่ง บีมีข่าวจะแจ้งกับคนที่สั่งปูนะคะ ตอนนี้คืออาจจะไม่มีปูส่งแล้ว อาจจะนะคะ ก็คือปูมันหายากแล้วตอนนี้ ไปจับมันทุกวันทุกวันมันก็น่าจะหมดละค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้ญี่ปุ่นปิดเทอมด้วยนะคะ ก็คือคนไปเยอะมาก ทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กเยอะเยอะกันจริงๆ แบบคืนนึงนี่เป็น 10 คนเลย เดี๋ยววันที่ 1 นะคะ กับวันที่ 2 จะมีฮานาบิก็คือดอกไม้ไฟ หรือว่างานพลุนั่นแหละค่ะ เทศกาลพลุ วันที่ 1 บีก็ต้องไปดูพลุ วันที่ 2 บีก็ต้องไปดูพลุ แล้ววันที่ 3 บีก็ต้องไปดูเทศกาลที่สามีไปจัดงานแสดงกับบริษัท เดี๋ยววันที่ 2 กับวันที่ 3 น้องคนไทยจะมานอนกับบีที่บ้านค่ะ สนุกแน่งานนี้ และนี่ก็คือผักที่บีเก็บขายในวันนี้นะคะ